สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ b e l l i s Healthy b e l l i s เพื่อนสุขภาพ รายการที่มีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเพื่อนๆในทุกๆวันค่ะ โดย Boss รุ่งเบลลีสรุ่งอรุณมงคลเดชค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึง 15 วิธีที่ทำให้นอนหลับได้ดีขึ้นค่ะ อย่างที่เคยบอกไปนะคะว่าการนอนสำคัญมากๆ แล้วในวัยอย่างพวกเราเนี่ยก็เริ่มที่จะมีปัญหาในเรื่องของการนอนเนื่องจากฮอร์โมนของเราเนี่ยขาดหายไปนะคะ ดังนั้นวันนี้เรามารู้ 15 วิธีที่ทำให้นอนหลับได้ดีขึ้นกันค่ะ วิธีแรกนะคะที่จะช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นนะคะ ก็คือการออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ โดยพยายามออกกำลังกายทุกๆวันนะคะ แล้วก็โดยเฉลี่ยนะคะ อย่างน้อยเนี่ยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ครั้งหนึ่งก็ประมาณ 30 นาทีนะคะ แล้วก็ระวังไม่ควรออกกำลังกายก่อนนอนนะคะ ก็คือก่อนนอน4 ชั่วโมงเนี่ยไม่ควรออกกำลังกายหนักแล้วนะคะ แต่ว่าการออกกำลังกายที่ดีเนี่ยลุง โดยตัวลุงเองเนี่ยก็ชอบออกกำลังกายตอนเช้า ดังนั้นเพื่อนๆลองสังเกตว่าเราออกกำลังกายตอนไหนแล้วเรารู้สึกดีสดชื่นนะคะ ข้อที่ 2 วิธีที่ 2 ที่ทำให้นอนหลับได้ดีขึ้นนะคะ ก็คือพยายามไม่งีบหลับในตอนกลางวันค่ะเพื่อนๆ หรือตอนเย็น เพราะว่ามันจะทำให้เรานอนหลับยากในตอนกลางคืนค่ะนะคะ แล้วก็สมองก็จะเรียนรู้ผิดๆว่าร่างกายได้นอนพักผ่อนแล้วค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากอยากงีบหลับในตอนกลางวันเนี่ยเขาบอกว่าให้นั่งงีบหลับค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่ให้อยู่ในท่านอน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเกินนะคะ แล้วก็การงีบหลับของเราก็ไม่ควรเกิน 30 นาทีในตอนกลางวันนะคะ อันนี้คือ สิ่งวิธีที่จะทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นนะคะสำหรับวิธีที่3นะคะก็คือการงดเครื่องดื่มชากาแฟแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะที่จะไปกระตุ้นร่างกายให้ตื่นตัวดังนั้นนะคะ ถ้าร่างกายของเราเนี่ยค่ะเอาง่ายๆผู้พูดเองเนี่ยนะคะ จะเป็นคนที่ไวต่อคาเฟอีนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังเที่ยงดิฉันเนี่ยจะไม่สามารถดื่มชากาแฟได้นะคะก็เราก็ลองสังเกตตัวเองนะตรงกันข้ามบางคนเนี่ยค่ะสามารถดื่มกาแฟก่อนนอนก็ได้ อันนี้ก็ลองสังเกตตัวเองนะคะ แต่ลุงคิดว่าถ้าหากเรางดเครื่องดื่มเหล่านี้ได้เนี่ยก็จะทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นสำหรับคนส่วนใหญ่ค่ะนะคะ แล้ววิธีที่4ค่ะก็คือพยายามงดอาหารมื้อดึกค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ไม่ควรรับประทานน้ำเปล่ามากเกินไปในตอนช่วงค่ำเพราะว่าปกตินะคะร่างกายของเรา เวลาเรามีรับประทานมื้อดึกเนี่ยร่างกายจะไม่หลั่ง น้ำย่อยในตอนกลางคืนอยู่แล้วค่ะดังนั้นเนี่ยการทานมื้อดึกเนี่ยมันก็จะทำให้เรานอนไม่หลับนะคะแล้วก็นอนได้ไม่ดีนะคะอันนี้คือ วิธีที่4นะคะวิธีที่5ก็คือพยายามไม่ทำกิจกรรมที่กระตุ้นก่อนนอนค่ะอย่างเช่นการดูหนังการอ่านหนังสือการพูดคุยเรื่องอะไรที่ทำให้เครียดหงุดหงิดแล้วก็กระตุ้นจิตใจให้ตื่นเต้นนะคะให้เราต้องลุ้นต้องเคร่งเครียดเนี่ยก็พยายามไม่ทำกิจกรรมเหล่านี้ก่อนนอนนะคะเพราะว่าจะส่งผลทำให้เรานอนได้ไม่ดีค่ะแล้ววิธีที่6ก็คือพยายามงดเล่นมือถือสมาร์ทโฟนนะคะหรือการดูทีวีนะคะที่มันมีแสงที่จะไปกระตุ้นก่อนนอนนะคะมันทำให้เราเนี่ย สมองเราตื่นตัวเมลาโทนินเราจะไม่หลั่งนะคะดังนั้น30นาทีหรือถึง1ชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยก็งดเล่นมือถือแล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยวางมือถือหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไว้อีกห้องหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะมีคลื่น ออกมาจากอุปกรณ์มือถือนะคะที่ส่งผลต่อสมองของเรานะคะและวิธีต่อไปค่ะวิธีที่7ก็คือจัดเวลาให้ผ่อนคลายก่อนนอนก็เหมือนการคูลดาวน์ร่างกายหลังออกกำลังกายนั่นเองนะคะหลังจากที่เราทำงานมาทั้งวันแล้วเนี่ยนะคะเพื่อนๆหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องงานก็ให้อยู่ที่ทำงานนะคะไม่เอากลับไปทำต่อที่บ้านแล้วเราก็ควรที่จะมีเวลาคูลดาวน์ก่อนนอนบางคนเนี่ยอาจจะเดินผ่อนคลายนะคะหลังอาหารมื้อเย็นเนี่ยเดินเบาๆผ่อนคลายนะคะหรือฟังเพลงหรือทำกิจกรรมอะไรผ่อนคลายก่อนนอนบางคนอาจจะชอบถักโครเชต์ชอบวาดรูปชอบเล่นดนตรีฟังเพลงเบาๆก่อนนอนอันนี้มันก็จะช่วยนะคะจัดกิจกรรมผ่อนคลายก่อนนอนหรือการที่เราอาบน้ำอุ่นก่อนนอนแช่น้ำอุ่นนะคะก่อนนอนจุดเทียนหอมอย่างเงี้ยแล้วก็จัดบรรยากาศนะคะให้ผ่อนคลายให้ร่างกายเราคูลดาวน์ลงอันนี้ก็จะช่วยได้มากๆเลยค่ะเพื่อนๆนะคะและวิธีที่8ก็คือปรับห้องนอนให้เหมาะสมนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของแสงค่ะเพื่อนๆลุงพบว่าแสงเนี่ยมีผลกับการนอนมากๆค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเมลาโทนินจะหลั่งในห้องที่เรียกว่ามืดสนิทนะคะแล้วเราก็พยายามให้ห้องนอนของเราเนี่ยให้มืดค่ะแล้วก็สงบไม่มีเสียงรบกวนนะคะรวมทั้งปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมไม่ร้อนหรือเย็นเกินไปนะคะอันนี้ก็คือการปรับห้องนอนนะคะแล้ววิธีที่9ก็คือเตียงนอนมีไว้นอนค่ะดังนั้นเพื่อนๆก็ไม่ควรทำกิจกรรมอะไรบนเตียงนอนนะคะแล้วห้องนอนเนี่ยก็ควรมีพื้นที่ขอบเขตที่ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับการขึ้นไปนอนเท่านั้นนะคะไม่ทำอย่างอื่นบนเตียงนอนแล้วนะคะ จริงๆถ้าสมมุติว่าห้องเราอาจจะมีพื้นที่จำกัด เพื่อนๆก็อาจจะแยกพื้นที่เป็นส่วนๆส่วนๆไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้ววิธีต่อไปวิธีที่ 10 ก็คือหยุดคิดเรื่องเครียดไม่สบายใจก่อนนอนค่ะ วิธีง่ายๆนะคะที่ ผู้ทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ ก็คือการนั่งสมาธิก่อนนอนค่ะ เห็นผลมากๆ เพราะว่ามันจะทำให้เราผ่อนคลายแล้วเราหยุดคิดในสิ่งต่างๆที่ผ่านมาทั้งวันเนี่ยค่ะ มันจะคลายลงนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือการจดบันทึกค่ะเพื่อนๆที่ต้องบอกว่าสมองของมนุษย์เนี่ยถ้าได้รับการเขียนไปว่าเรื่องอะไรที่เราแก้ไขได้ เรื่องอะไรที่เราแก้ไขไม่ได้ แล้วเรารับรู้นะคะสมองจะผ่อนคลายลง ดังนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้ค่ะ เราก็ควรที่จะลองเขียนบันทึกก่อนนอนก็ได้ค่ะ ว่าวันนี้เราทำอะไรสำเร็จไปได้บ้าง วันนี้สิ่งใดที่มันแก้ไขไม่ได้ แล้วเราไม่สามารถที่จะแก้ได้ เราก็วางลงค่ะ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะ แล้ววิธีต่อไปวิธีที่ 11 ก็คือไม่ดื่มน้ำมากๆหลังอาหารค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังมื้ออาหารมื้อเย็นเนี่ยค่ะเราไม่ควรดื่มน้ำมากๆแล้วค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง อย่างที่บอกก็คือถึงแม้ว่าบางทีค่ะในช่วงวัยของเราเนี่ยเราจะตื่นขึ้นมากลางดึกใช่ไหมคะเพื่อลุกขึ้นมาปัสสาวะหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่ะถ้ากลับลงไปนอนต่อเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลค่ะเมื่อก่อนเนี่ยลุงไปจะพยายามบังคับตัวเองให้นอนต่อให้ได้ แล้วคราวนี้มันพอเราไปบังคับเนี่ยมันจะไม่หลับค่ะ มนุษย์เนี่ยจะมีสิ่งอย่างหนึ่งคือยิ่งบังคับยิ่งไม่ยอมนอน ดังนั้นเนี่ยก็ลองทำจิตใจให้สบายๆแล้วก็ลองอยู่กับลมหายใจ อันนี้วิธีง่ายๆนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ หายใจด้วยหน้าท้องค่ะ แล้วก็ผ่อนคลายร่างกายอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวสักพักมันก็จะหลับได้เองค่ะ ถึงแม้ไม่หลับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าจริงๆแล้วการผ่อนคลายที่มีคุณภาพก็เท่ากับการนอนหลับนั่นเองค่ะนะคะ อันนี้คือวิธีที่ 11 ค่ะ แล้ววิธีที่ 12 ก็คือพูดแล้วเนาะ ไม่ควรกังวลแล้วก็เครียดนะคะ หากนอนไม่หลับค่ะนะคะ เพราะว่า ถ้าหากนอนไม่หลับเนี่ยอย่างน้อย 30 นาทีขึ้นไปแล้วรู้สึกว่านอนไม่หลับก็หากิจกรรมอะไรทำค่ะ แล้วก็ เราค่อยกลับไปนอนใหม่นะคะ คือลุกขึ้นมาจากเตียงนอนเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ไปอีกห้องหนึ่งหากิจกรรมอาจจะอ่านหนังสือผ่อนคลายใหม่นะคะ แล้วก็ถ้าง่วงแล้วค่อยกลับไปนอนใหม่ อันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ดังนั้นก็อย่าโทษตัวเอง แล้วก็อย่ากดดันตัวเองว่า อุ้ยฉันจะต้องนอนให้ได้ ฉันจะต้องนอนให้ได้ เวลาฉันนอนไม่พอเนี่ย ฉันเพิ่งนอนไป 3 ชั่วโมงเองตื่นมาแล้ว อะไรอย่างนี้เป็นต้น เมื่อก่อนดิฉันเป็นค่ะ เพราะว่าดิฉันจะไปโฟกัสว่าวันหนึ่งต้องนอนให้ได้ประมาณ 7 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ อ้าว 3 ชั่วโมงดันตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วทำไงต่อแล้วเนี่ย มันก็จะเหมือนว่าไปบังคับกดดันตัวเองแล้วมันก็นอนต่อไม่ได้ดังนั้นน่ะถึงแม้เราจะไม่หลับก็ไม่เป็นไรค่ะนับลมหายใจไปผ่อนคลายไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักพักแปลกพอทำแบบนี้แล้วหลับได้เองค่ะนะคะคราวนี้อีกส่วนหนึ่งค่ะวิธีต่อไปก็คืออย่าดูนาฬิกาบ่อยๆค่ะเพื่อนๆนะคะอย่าไปกังวลกับมันมากกับเรื่องของเวลาอย่างที่บอกค่ะตื่นมาก็ไม่เป็นไร ผ่อนคลายไปดูลมหายใจไปมันจะไม่นอนก็เราก็บอกว่าฉันเป็นเพื่อนเธอนะจริงๆค่ะพอคุยกับตัวเองแบบนี้ไม่เป็นไรเธอไม่อยากนอนก็ไม่เป็นไรเราเป็นเพื่อนกันโอเคนะคะ วิธีต่อไปข้อที่14ถ้าสมมุติว่าคู่นอนของเราค่ะนอนกรนอันนี้ดิฉันมีปัญหาในช่วงก่อนหน้านั้นค่ะแล้วเราก็ไม่รู้จะบอกเขาไงเขานอนกรนนะคะดิฉันก็จะใช้มือไปผลักเขา อันนี้ก็ไม่ดีค่ะสักพักเขาก็จะงอนแล้วก็จะผ่านทะเลาะกันนะคะแนะนำว่าถ้าเขายินยอมที่จะไปหาหมอเนี่ยก็แนะนำไปหาหมอด้วยกันนะคะแต่อย่างคู่ของดิฉันเนี่ยเขาไม่เดือดร้อนเขาไม่ยอมไปหาหมอเราก็อาจจะแยกเตียงนอนชั่วคราวค่ะเพื่อนๆนะคะหรือถ้าแยกเตียงนอนชั่วคราวแล้วเสียงมันยังกรนดังมากเนี่ยก็อาจจะต้องแยกห้องนอนค่ะซึ่งดิฉันก็ใช้วิธีนั้นเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะคะอันนี้ก็ไม่ผิดตอนแรกเราก็จะรู้สึกว่า มันผิดสำหรับคู่นอนของเราหรือเปล่านะแต่ว่าอันนี้ไม่ผิดค่ะวัยอย่างของเราแล้วเนี่ยทั้งเขาและเราก็ต้องการการพักผ่อนทั้งคู่ดังนั้นเนี่ยถ้าทำแล้วมันเกิดเขาเรียกว่าเกิดกรรมต่อกันทั้งคู่เนี่ยค่ะมันก็ไม่ส่งผลดีดังนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะคะก็ลองคุยกันอย่างตั้งใจแล้วก็ มีเมตตาซึ่งกันและกันนะคะให้เหตุผลซึ่งกันและกันนะคะและวิธีสุดท้ายวิธีที่15ค่ะควรตื่นนอนให้ตรงเวลาค่ะถึงแม้ว่าเราจะนอนเวลาไหนก็ตามอาจจะนอนดึกแค่ไหนก็ต้องตื่นให้ตรงเวลาเพื่อว่านาฬิกาชีวภาพในร่างกายของเราจะได้ทำงานได้ถูกต้องแล้วเขาจะได้เข้าใจถูกว่าเอาตกลงเวลานี้เวลาตื่นนะเวลานี้จะต้องนอนเดี๋ยวเขาก็จะเรียนรู้ใหม่ค่ะว่าอ๋อตกลงต้องนอนเวลานี้ต้องตื่นเวลานี้นะคะอันนี้คือ15วิธีที่ทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นเพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะคะสำหรับตัวลุงเองผู้พูดเองเนี่ยก็ลองใช้ดูแล้วปรากฏว่าได้ผลดีทีเดียวค่ะแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นมากนะคะแล้วก็ จริงๆอยากบอกว่านะคะตรงส่วนนี้ค่ะมันเป็นตัวเราชีวิตเราดังนั้นก็ต้องรักตัวเองให้มากๆไม่มีใครสามารถมานอนแทนใครได้ไม่มีใครทำให้ใครสุขภาพดีได้ยกเว้นตัวเองนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าข้อมูลที่นำมาฝากเพื่อนๆดีแล้วก็มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆนะคะแล้วก็สำหรับรายการ Bellys Healthy Bellys เพื่อนสุขภาพก็จะมากลับมาพบกับเพื่อนๆใหม่ในทุกๆวันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ